มาเช้านี้มองเห็นความต่างมะละกอต้นนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เคยถ่ายคลิปไปนะเขาค่อนข้างจะแบบเหมือนจะไม่รอดนะคะ วันนี้มีความต่างค่ะ ดูสิคะโคนต้นเขามีความสมบูรณ์มาก แล้วก็แตกออกสองแขนง สวยๆเลยค่ะ อยู่ในกระถางเหมือนเดิมป้าจะไม่ย้ายเขาไปไหน แต่ไปดู อีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ ต้นนี้ก่อนหน้านี้ก็ได้กินมาเยอะและ หลายรุ่นมากสำหรับกระถางนี้นะคะ ฝนตกมาแรงมากกระถางเขาก็เอนลงไปแบบนี้ค่ะ ป้าก็เลยช่วยเขาตรงที่ เอาไม้มาทำกางเขนแล้วก็ค้ำเขาไว้แบบนี้ค่ะ ดูยอดเขากระโดดขึ้นสิคะ ดูความต่างเนาะ ป้าให้ดูว้ามีสุกด้วยค่ะนี่มีสุกด้วย นี่ตอนแรกนะคะ ที่ป้าไม่เอาไม้มาค้ำ เขาก็จะเอนลงไปนอนเลยค่ะพอดีป้ามาเห็นก่อนดีนี่เข้าสวนมาเห็นนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน เอาออกเพื่อช่วยเขา ดูสิคะเนี่ยได้กินแล้วค่ะนี่มะละกอฮอลแลนด์นะคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะลูกนี้ได้สมบูรณ์ทุกลูกนะคะตั้งแต่ต้นนี้ ที่ป้าทำคลิปมาเป็นถึงรุ่นที่8แล้วนี่ก็น่าจะ9 10 11 12 13 14ได้รับประทานครั้งละ1ลูก1ลูกทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็ดีมากด้วยค่ะนี่คือมะละกอฮอลแลนด์ที่ป้า ได้มาจากน้องที่เอามาให้นะคะต้นมาให้2ต้น ก็ปลูกได้สมบูรณ์ต้นหนึ่งนั่นก็มาพร้อมกันแหละนะคะที่ถ่ายให้ดูเมื่อต้นคลิปนะคะ ได้มาพร้อมกันพอป้ามาช่วยเขาดูยอดเขาตั้งขึ้นค่ะตั้งขึ้น นี่ ดูความตั้งขึ้นของเขานะคะ ว้าวมันสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าป้าไม่เข้ามาดูมาถ่ายคลิปป้าก็จะไม่รู้เลยว่ามะละกอสุก <laughs> ได้รับประทานอีกแล้วลูกหนึ่งนะคะ โอ้นี่ก็เห็นอีกแล้วเนี่ยพอเด็ดใบออกมาวางตรงนี้นะคะเพี้ยเริ่มจะมาแล้วค่ะเนี่ย มาจากไหนนี่สังเกตดูได้เลยค่ะมดค่ะ นี่ค่ะ มดที่ลำต้นค่ะ มดนำมาซึ่งเพี้ยนะคะแบบนี้ นี่ค่ะ มดพาเพี้ยมาเพราะฉะนั้น วิธีแก้ก็คือป้าจะไปนำ กระเทียม หอม ปั่นแล้วก็มาราดรดโคนต้นแล้วก็เอาดินหมัก แล้วก็เอา ไข่คั่วแบบไม่ไหม้หน่อยจะได้มีกำมะถันไล่มดไล่แมลงเดี๋ยวป้าจะไปทำแบบนี้นะคะตอนที่ป้าเอามาใส่เดี๋ยวป้าจะ อธิบายแล้วก็ใส่ให้ดูนะคะว่า จะทำแบบไหนสำหรับเปลือกไข่นี่นะคะจะมีแคลเซียม ถ้าเราคั่วแล้ว ก็จะมีทั้งแคลเซียมและกำมะถัน สารกำมะถันนี่ทำให้ไล่มดไล่แมลงนะคะก็คือส่งกลิ่นที่มดแมลงไม่ชอบนั่นเองนะคะ มองขึ้นไปก็จะเห็นยอดชะอมเต็มเลยค่ะ ยอดชะอม เดี๋ยวป้าพาไปดูนะ พามาดูแล้วก็พามาดูเลย นี่โอ้ย ดอกไม้ก็สวยนะคะเนี่ย ดูสิคะบานเย็นสีเหลืองสวยเชียวค่ะ แล้วข้างๆกอก็จะมี ใบหูเสือ หรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าใบสาบเสือนั่นเองนะคะ ตอนที่ ป้าเอามาปลูกหน้าแล้งพอป้าเอาน้ำมารดมะละกอใช่ไหมคะป้าก็เอาใบสาบเสือหูเสือมาทำปักข้างๆต้นเอาไว้ แล้วป้าก็รดน้ำแล้วเขาพอผลได้ผลเขาก็จะแตกเร็วมากงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูยอดชะอมที่ป้าโน้มกิ่งไว้ นี่ค่ะ สวยงามมาก แตกเต็มเลยค่ะ แตกเต็มเลยค่ะ นี่โน้มกิ่งมาแบบนี้เลยนะคะ ยอดชะอม พอป้าโน้มลงมาแบบนี้แล้ว ตรงข้อนี่นะคะ ข้อตาเขาก็จะแตกยอดออกเยอะมาก ไปทดลองทำดูนะคะ นี่ป้าก็จะโน้มไว้แบบนี้ ตอนแรกป้าเอาไม้มายึดยอดเอาไว้ค่ะ ทีนี้ไม้หลุดเด้งออกไป เพราะว่าป้าไม่ได้ปักแน่นใช่ไหมคะ ก็จะหลุดเด้งออกไป ในส่วนที่อีกต้นหนึ่งนี่เลยดู โคนต้นเขาป้าตัดแต่งโคนแล้วใช่ไหมคะ พยายามทำโคนให้โล่ง แล้วเราก็ริดใบออกนะคะนี่แตกออกเต็มเลยค่ะ ยอดชะอมนะคะ ทีนี้ยอดฟักทอง ป้าไม่ได้ปลูก เขาเกิดเอง เขาก็ป้าก็ปล่อยเขาไว้ แล้วเขาก็ <laughs> แตกออกเต็มเลยค่ะ พอเห็นยอดฟักทองกับยอดชะอมอยู่ด้วยกันนี่นึกถึงเลย ป้าจะเข้าไปเก็บหน่อไม้พอดีเลย แกงเปิดค่ะ แกงเปิดอร่อยมาก เพราะของเรามีสดๆใหม่ๆในสวนนะคะ แมงลักเราก็มีแล้ว ยอดฟักทองก็มีแล้วนะคะ หน่อไม้ก็มีแล้วชะอมก็มีแล้ว แมงลักมีอยู่ด้านใน เดี๋ยวป้าจะเข้าไปเตรียมจะเข้าไปขุดหน่อไม้นั่นแหละค่ะ ก็เลยแวะมามองเห็น มะละกอสวยดีก็เลยถ่ายคลิปให้ดูสักหน่อยหนึ่งแต่ก็ภูมิใจมากเลยนะคะแต่มองเลยไปก็เห็นไหมคะเนี่ย หัวปีค่ะ หัวปีเต็มเลย ในสวนป้าก็จะมีหัวปีหลายหลายหลายหัวเลยนะคะ เพราะว่าขาย ไม่ได้เก็บไปให้ใครแล้วก็จำหน่ายก็ไม่ทันด้วย เพราะเขาออกเยอะมากมองดูสวนเนี่ย พอป้าหันมาทางนี้นะนี่ก็หัวปีเหมือนกัน เดินตรงไปทางด้านในนู้นลึกๆก็มีกล้วยมีประมาณ5แถวนะคะ ของป้าเนาะ ก็มาท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุก กำลังใจนะคะ ที่สนับสนุนป้ารองก็ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ